ต้องการป้องกันการรุกล้ำของเขมรและความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับทหารไทยมีการแสดงความคิดเห็นอย่างเป็นเลิศจากนักรบเก่าจวกบิ๊กเล็กโลกสวยที่เป็นคำเตือนให้เจรจาและยิงขู่เมื่อเขมรรุกล้ำแดนไทย ความเสี่ยงที่ไม่ควรลืมและความจริงที่ควรเตือน ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรกฎเกตแก้วผู้ที่เคยเป็นนักรบและเขียนเกี่ยวกับวีรกรรมทหารได้โพสต์ความคิดเห็นของตนเกี่ยวกับการป้องกันการรุกล้ำของเขมรโดยกล่าวว่า นักรบเก่าเตือนน้องอย่ายิงขู่เมื่อเจอกับการรุกล้ำของเขมร เขากล่าวว่าพลเอกณัฐพลรัฐมนตรีกลาโหมได้แนะนำสามวิธีการในการตอบรับการรุกล้ำของเขมรคือ หนึ่ง เจรจา สอง ยิงขู่ และ สาม ยิงตรงใส่ไป แต่นายกรกเตแก้วมีความคิดเห็นแตกต่างพวกเขาเชื่อว่าการยิงขู่ในสถานการณ์นี้ไม่ได้เป็นวิธีที่เหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขมรมาพร้อมกับอาวุธล้ำแดน ข้อ หนึ่ง เจรจา ทำได้และใช้ได้แต่ข้อ สอง ยิงขู่ใช้ไม่ได้ในสถานการณ์แบบนี้เพราะเมื่อเรายิงขู่ไป สิ่งที่เขมรจะตอบกลับมาไม่ใช่การยิงขู่เราแต่เขาจะยิงหัวเราเลย นายกรกเตแก้วกล่าวว่าถ้าฝ่ายเราเจอกับเขมรที่มาพร้อมกับอาวุธล้ำแดนและมีการปะทะคารมรุนแรง ทหารไทยก็จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมเช่นกันและเมื่อเสียงปืนดังขึ้น ทหารไทยจะต้องสวนกลับตรงทันที นั่นคือสัญชาตญาณของนักรบคือใครไวกว่าในสนามรบมันเป็นแบบนั้นอย่าโลกสวย เขากล่าวต่อไปว่าการเจรจาอาจเป็นวิธีที่ดีแต่ในสถานการณ์ที่เขมรมาพร้อมกับอาวุธล้ำแดนการยิงขู่ไม่ใช่วิธีที่เหมาะสม และเมื่อเขมรมาพร้อมกับความรุนแรงและความไม่มีความจริงใจการยิงตรงจะเป็นวิธีที่เหมาะสมมากกว่า พี่ขอฝากน้องทหารไทยในแนวหน้าอย่าทำตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกเด็ดขาด เพราะเราจะถูกยิงตรงจากเขมรเขาไม่ยิงขู่แบบเราแน่นอนเขมรมันไม่มีความจริงใจทุกระดับ นายกรกเตแก้วเชื่อว่าทหารไทยมียุทธวิธีของตนอยู่แล้ว และเมื่อมีคนหนึ่งเข้าไปเจรจาพวกเราก็ควรวางกำลังจ้องปืนใส่มันเตรียมเหนี่ยวไกถ้าได้ยินเสียงปืนจากฝั่งมัน และเมื่อเขมรทำตามแบบเดียวกับเราการยิงตรงจะเป็นวิธีที่เหมาะสมมากกว่า อย่ายิงขู่ถ้ายิงต้องยิงตรง แต่นี่เป็นความคิดเห็นของนายกรกเตแก้วและอาจมีความคิดเห็นแตกต่างกันอยู่บ้างความคิดเห็นนี้เป็นเพียงคำเตือนเพื่อความปลอดภัยของทหารไทยและความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในสถานการณ์รุกล้ำของเขมร คำถามสำหรับความคิดเห็นและการแสดงความคิดเห็น คุณคิดว่าการเจรจาจะเป็นวิธีที่เหมาะสม ในสถานการณ์นี้หรือไม่คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการยิงขู่และการยิงตรงคุณเชื่อว่าการป้องกันการรุกล้ำของเขมรควรจะมีวิธีการอย่างไรมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคำเตือนของนายกรกเตแก้ว